สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ ที่ช่องจอมนะครับช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศเงียบเหงานะครับบรรยากาศเงียบเหงา เดี๋ยวพาทุกคนมาดูสินค้านะครับช่องจอม วันนี้ก็ วันที่ 28 นะครับวันที่ 28 ตรงนี้เป็นทางด้านล่างติดกับที่จอดรถนะครับติดกับลานจอดรถ ผู้คนก็ ไม่ค่อยหนาตานะครับ บางๆ มีเก้าอี้สวยๆนะครับ นี่ครับ ก็ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ครับสำหรับ แอดมินก็ได้หลอดไฟราคา 150 บาทนะครับเอาไว้เสียบกับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ จะมีหลายโซนนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นโซนของเล่น
เอาไปเล่นจริงๆไหมเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้นะคะ150 บาท 150ลดมาเต้
<laughs> ของเล่นเยอะครับผม ตรงนี้เป็นโซน โซลาร์เซลล์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า มีหลากหลายราคานะครับ อ๋ออันนี้อะไรครับนี่แบบนี้
ไล่ยุง
อ๋อ อันเท่าไหร่ครับนี่
550
เป็นตัวไล่ยุงครับมาใหม่ ข้างบนก็เป็น กางเกงนะครับกางเกง ผ้าม่านนะครับ อันนี้เป็นผ้าม่าน
ประมาณไหมครับพี่
<laughs> ผ้าม่านสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม วันนี้บางตานะครับ คนไม่เยอะ วันศุกร์นะครับ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์
ยังมันลองปลาลองช่วยจังหวะนี้รถจ้าเห็นไหม
นี่ครับซอยนี้
บาทเอง เอาตัวมุดได้
2 4 6 8 10 12
เอากี่ตัว อันนี้ตัวนี้รู้ใช่ไหม
2,500 วัตต์อ่ะตอนนี้เท่าไหร่ครับนี่ถ้าขายนี่
อ๋อตัวนี้ราคาอันนี้1,050 บาท
อ๋อ1,050 บาท
ขายถูกๆก็บอกเลย
ลงมือให้เนาะ
ขายวันนี้ก็เงียบไงก็เลยไม่เป็นไรเราขายถูกๆให้
1,050บาทนะครับ
แต่คุณพี่เอาไปชาร์จเพิ่ม
ชุดไฟไล่ยุง
อันนั้นปกติเราขาย1,200นะเฮียแต่นี่น้องประเดิมให้ถ้าชอบถูกใจก็ลดได้
ชุดไฟไล่ยุงนี่เหรอครับเท่าไหร่
อันนั้นเนี่ย300ครับผม
300เลยบอกโอ้
อันนี้เรือ 430 บาทครับผม
300
แต่นี่มี3สีนะเฮีย
มี 3สี
มีสีครับมีสีขาวสีส้มแล้วก็ลายยุงแล้วก็สีวอร์ม
อ๋อ
ครับ
3สีในตัวนี้บ่
ใช่ในตัวเลยครับ นี่เปิดดูแล้วครับ จะได้สีขาวขาวจะได้สีส้มส้มสีวอร์มวอร์ม
อ๋อ
มีรีโมทกดไม่ต้องกดนี่หรอกกดรีโมทเลย
300เท่าไหร่นะเมื่อกี้
อันนี้320ครับผม นี่แกกเอาตัวเดียวแกกเอาตัวหนึ่งเหมือนกัน
320 อ๋อครับ
คืออะไรอยู่530ถูกบอก
<laughs>
ของว่างคือจริงอะแบบนี้น่ะแล้วมันเป็นสเตนเลสที่มันกันฟ้าผ่า
นี่นะครับผม
เงี้ย
เมียนตัวมีแบบนี้
ถ้าเป็นตัวแบบนี้เหรอครับนี่
อันนั้น120 บาทพี่แต่เสียบปลั๊กนะครับ
อ๋อเป็นรอยแต่เสียบไฟฟ้าป่ะ
ไอ้ตัวนี้101โซลาเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ลายยูเหมือนกัน
นี่ครับอยู่ช่องจอมนะครับถ้าสนใจมาซื้อได้นะครับ
การฟ้าผ่า
อันนี้พี่เอาไหมลดให้ น้องให้290 บาท
เดี๋ยวคิดดูก่อนครับ <laughs>
แล้วพวกสปอร์ตไลท์ยังไม่ชอบบ่นี่ ต้นไม้นี่2,000 บาท
วันนี้2,000 วัตต์บ่
ใช่มาใหม่แล้วก็มี800 700 วัตต์
อืม
แล้วแต่คุณพี่ชอบนะอันนี้เบียร์2,200 วัตต์ตัวนี้ ใหญ่กว่า
วันนั้นซื้ออันนี้ไปแล้วอันหนึ่ง
สี่กี่บาท
ตัวนี้แหละ 1,200พันแถวนี้แหละพันถ้วนนะ
พันเท่าไหร่ 1,200 1,200ก็แพ้เรามาก้อนพวกไม้1,200เหมือนกันปกติก็น้องขาย1,200 1,300เนี่ยแต่นี่ก็ประเดิมร้านน้องขายแต่1,050 บาท อันนี้ครับปูก็ปกติก็น้องขาย1,200 1,150อย่างเงี้ย
ครับ
แต่วันนี้มันเงียบเยอะมันครับก็ช่วงเงียบก็ไม่กล้าขายเยอะไงจะได้กินเยอะนี่เหมือนตัวนี้
<laughs> ช่วงเงียบ ครับ
แต่ขายตั้ง1,800 1,600ผมขายแต่1,400เอง
โอ้ อันนี้ 1,400ป่ะ
96,000 วัตต์ใช่96,000 วัตต์เลยนะรุ่นนี้ นี่ขนาด9,000 วัตต์ แกขาย1,300น้องขายแต่1,100 1,120 เองแต่9,000
อ๋อตอนนั้น 1,100
วัตต์เลยเห็นไหม นี่ขนาดแต่6,000 วัตต์ก็น้องขายได้1,300อยู่แล้วแต่นี่น้องขายเป็น9,000 วัตต์8,000 วัตต์6,800 วัตต์6,000 วัตต์ก็รุนไม่เสียสุด96,000 วัตต์ แต่นี่สว่างเต็มตัวเลยนะตัวนี้
นี่ครับสนใจนะครับอยู่ช่องจอมนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมถ่าย
เอาไปก็ขายต่อได้เลย
ครับ
อันนี้แกขายอยู่เมืองก็ประมาณ2,000 กว่ามั้ง
อ๋อ ประมาณ1,300เนาะ
1,400
1,400 1,300นะครับแล้วแต่วัด
ครับ แต่ปกติก็ขาย1,500 1,600ตัวรุ่นใหม่นี้
อ๋อ
แต่ก็ที่นี่ก็น้องไม่กล้าขายแพงนี่แต่อยู่บ้านรุ่นใหม่
ครับ เผื่อใครสนใจนะครับผมโอ้อันนี้โคมไฟบ้านบ่
มีสองสี
โอ้สวยต้นนี่
สีขาว
เผื่อ แฟนเพจสนใจนะครับในช่องจอมนะครับโอ้ตัวนี้ลายสวยนะครับเนี่ย
ใช่
ขายยังไงตัวนี้ครับ
อันนี้
เผื่อเขาสนใจ
250เองครับ
250
ครับมีสองสีเลย
อ๋อ เป็นโซลาร์เซลล์ข้างบน
อันนี้พี่จะโอน
โอนบ่
นี่ครับถ้าสนใจครับผมอยู่ช่องจอมนะครับอำเภอช่องจอม ช่องจอมอำเภอกาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เผื่อใครสนใจ
กรุงเทพ
เดี๋ยวผมเดินต่อนะขอบคุณมากพี่ <laughs> เดี๋ยวแวะมาเอา